สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมศูนย์ข้าวชุมชนแห่งหนึ่งในอำเภอสังขะ ที่มีการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ น่าเป็นแบบอย่างให้กับศูนย์ข้าวชุมชนต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการศูนย์ข้าวชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชนอะไรตามพวกเราไปดูพร้อม ๆ กันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านอำปึลพัฒนาตำบลสกาดอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้เราอยู่กับประธานกลุ่มนะคะ ชื่อพี่วิสุทธ์สารพีนะคะ ก็เข้าร่วมโครงการศูนย์ข้าวชุมชนกับเรานะคะ ตอนนี้นะคะที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังเราตอนนี้คือผลผลิตข้าวนะคะที่สมาชิกเนี่ยค่ะได้รับจัดสรรเมล็ดพันธุ์ไปจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์นะคะ สมาชิกเรามีกี่คนคะพี่วิสุทธ์
คือ30คนครับผม
30 คน 30 คนนี้รับเมล็ดพันธุ์จากเราไปคนละกี่กิโลคะ
คนละ4กระสอบก็คือกระสอบละ25โลนะครับรวมเป็น100นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณนะครับศูนย์ข้าวนะครับที่ให้โอกาส จริงๆแล้วศูนย์ข้าวบ้านเรานะครับเป็นปีแรกนะครับที่เราได้รับงบประมาณข้าวพันธุ์จำนวน3ตันก็คือ 3,000 กิโลนะครับโดยมีสมาชิกนะครับเริ่มต้นอยู่ที่30ราย นะครับรูปแบบการบริหารของเราก็คือง่ายๆเลย ให้ไปแล้วก็ให้กลับมานะครับเพื่อฝึกนะครับการออมแล้วก็การ ลดต้นทุนต่างๆนะครับเพื่อให้สมาชิกรู้จักการ วางแผนในอนาคตนะครับทีนี้มาดูรูปแบบการบริหารนะครับอันนี้ก็คือผลผลิตของปีนี้นะครับเกินเป้า นะครับ เราให้ไปนะครับ หนึ่งก็คือข้าวพันธุ์100โลทำได้4ไร่นะครับตามหลักวิชาการนะครับ ในรูปแบบก็ปีนี้ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับดูดีนะครับ หลายๆท่านก็ พอใจ รูปแบบการบริหารจัดการการจัดเก็บนะครับศูนย์ข้าวเราจะจัดเก็บกลับมาคืนก็คือ40โล
ต่อหนึ่งราย
ครับต่อหนึ่งรายเราให้ไป100บวกดอกแล้วก็คือ40ทำไมต้องเป็น40หนึ่ง เราต้องไปเป่าออก นะครับเราต้องไปเป่าไปคัดนะครับหลายอย่างนะครับบางเจ้าอาจจะสวยบางเจ้าอาจจะไม่สวยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องที่มาของคำว่า140ให้ไป100กลับมา40 นะครับ
40 นี้ที่เราเก็บรวบรวมมาแล้วเรา ไปต่อยังไงคะดำเนินการอย่างไรต่อหลังจากที่เก็บมา
ตัวนี้หลังจากกระบวนการตรวจสอบก็คือจะอยู่ในกระบวนการของ คัดเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
ก็คือจะกลุ่มเครือข่ายเราก็จะมีของแปลงใหญ่ไม่ว่าจะเป็นที่งัวหรือว่าโคกรังที่จะมีกระบวนการคัดพันธุ์นะครับคัดพันธุ์เพื่อมาบรรจุกระสอบที่กรมให้นะครับอีกรูปแบบนึงเราได้ไป3ตันเราได้กลับมาคืน เฉพาะดอก 1,200 กิโลนะครับเท่ากับเราปีนี้เรามีข้าวอยู่ในสต็อกเรา 4,200 กิโล แผนคณะกรรมการประชุมครั้งล่าสุดก็คือไอ้ตัวเนี้ยจะให้ชุมชนข้างเคียงรายต่อไป ส่วนไอ้ของใหม่ก็สมาชิกกลุ่มเดิมมีหน้าที่ผลิต
เป็นการกระจายเมล็ดพันธุ์ไปสู่ชุมชนพื้นที่ใกล้เคียง
ใช่ เราคาดการณ์ว่า3 ปีเนี่ยเราจะทำให้ได้ถึง10 ถึง 20 ตัน
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะพี่วิสุทธ์นะคะประธาน
ครับผมครับ
กลุ่มข้าวศูนย์ข้าวชุมชนบ้านอำเภอพัฒนานะคะก็ขอบคุณค่ะแล้วก็ขอให้โชคดีกับผลตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ